สวัสดีครับคุณแม่ครับ เปรียบเสมือนได้มาบ้านพี่บ้านน้องอีกนะฮะอีก1 ปี นะครับ คุณแม่ก็เอาข้าวหมากมามอบให้หลานอีกแล้วนะฮะ บอกยอมอดหมากวันนึงเอาตังค์ให้หลานดีกว่าวะ เดี๋ยวขอคืนนะเอาแม่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคืนแม่200เนาะ เดี๋ยวคืนแม่200นะฮะ เดี๋ยวเงินนี้ก็จะไม่เอาไปไหนครับคุณแม่ฮะ สัญญาว่าจะใช้ให้หมดในคืนนี้ เดี๋ยวจะไปปาลูกโป่งปาแล้วอีกลูกที่3แม่งเด้งเด้งเด้ง ไม่รู้มันฝังแม่เหล็กหรือเปล่า ขอบคุณนะครับขอบคุณ ชาวบ้านทุกท่านเลยตบมือให้ตัวเองด้วยครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะโบสถ์ซึ่งเป็นศักดิ์เป็นสีของตำบลโคกสลุงนะฮะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะฮะโดยท่านพระครูวินัยทรหรือ หลวงพี่ปลัดนะครับชื่อเดิมนะฮะปลัดวีรพัฒน์นะครับของพวกเรานั่นเองนะฮะเหนื่อยไหมครับ ใครเอา10 ล้อไปรับคุณมาเนี่ยแดนเซอร์เนี่ย เราจะจับหางจระเข้ หางบัตรนะฮะ <laughs> ช่วยฮากันหน่อยฮะเวลาเล่นตลกช่วยฮากันหน่อย อ่ะขึ้นมากุ๊กกุ๊กกุ๊กคุณสนิทฮะ ไม่ใช่ไกล ท่านที่มีหางบัตรนะครับโอ้โหหลวงพ่อ พระครูวินัยทรนะครับ เป็นห่วงญาติห่วงโยมเหลือเกินนะฮะว่ามาแล้วนอกจากจะสนุกสนานกลัวไม่ได้ของ กลัวไม่ได้ของกลับบ้านอีกว่าไงฮะ อ๋อนิมนต์พระอาจารย์มาใช่ไหมอ้าวแกก็ไม่บอกฉันโอ้ ครับช่วงนี้ ขอกราบนมัสการนะครับนิมนต์ท่านพระครูวินัยทรขึ้นมา มอบรางวัลให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญนะฮะ ที่ซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามา ร่วมสร้างโบสถ์หลังนี้นะครับ โบสถ์หลังนี้นะฮะก็ตอนนี้ แพร่ภาพไปทั่วโลกแล้วเพราะว่าลง YouTube ลงอินเทอร์เน็ต แล้วก็ลง Facebook นะฮะ ญาติโยมทั่ว โลกเลยทีเดียวก็ได้ เห็นแล้วว่าโบสถ์ของเรานะฮะกำลังสร้างอยู่นะฮะตอนนี้ นิมนต์ท่านพระครูฮะไม่ต้องตบมือให้ท่านนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่านักร้องตบมือกันเดี๋ยว ก็ที่จริงผมน่าจะขึ้นมาช่วง3 ทุ่มแล้วก็ช่วยเป็นพิธีกรด้วยนะครับปีหน้าเอาอย่างนั้นดีกว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่เนาะ บอกยังไม่ตายนะครับนิมนต์ครับ เอาผ้าเช็ดหน่อยไหม คงจะเป็น2รางวัลนะครับ ตุ๊กตาหมีภู แล้วก็ ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น5 คิวครึ่งเครื่องซักผ้า คือเราพูดผิดไม่ได้พูดผิดนะฮะที่จริงเป็นเครื่องซักผ้าแต่ถ้าใครได้เครื่องซักผ้าไปอยากได้ตู้เย็นก็เอานี้ไปขาย เอาไปซื้อตู้เย็นนะฮะขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะฮะ หยิบบัตรเสี่ยงโชคขึ้นมานะครับสำหรับรางวัลอะไรครับหลวงพ่อ หมีก่อนนะฮะหมีก่อน ไอ้โฆษกเวทีมีไหมฮะ โฆษกเวที ไม่มีนะฮะดีเหมือนกันเราจะได้เล่นคนเดียว อ้าวมาแล้วนะครับเลขที่บัตรนะครับ ท่านที่ได้รางวัลนี้ก็คือวัดศรีมิ่งมงคลเอาเลย อันนี้ชื่อวัด เอาหานิดหน่อยนะฮะหานิดหน่อย เลขที่บัตร ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องว่าละ ถูกต้องบ่ ชื่ออะไรชื่ออะไรลูกชื่ออะไร ชื่ออะไรครับถามชื่อหน่อยชื่ออะไร ชื่ออะไรครับอย่าติดพระนะบาป ชื่ออะไรลูก สงสัยแบะแบะแบะ ฮะ ใครถามใครถาม ให้ลูกตอบไม่ได้ถามแก รับเลยป่ะครับอาจารย์เอาสนิทครับ พระอาจารย์อันนี้ใช่แล้ว ขอลังใหญ่ๆหน่อยนะฮะทีมงานฮะมีลังใหญ่ไหมครับ อ้าว รับทางโน้นลูกรับทางโน้นอ้าวช่างภาพอยู่ไหนครับ อ้าวรับเลยลูกรับเลย โอ้โหไปขี่หมีให้สนุกเลยนะฮะ อ้าวตบมือหน่อยครับโอ้โห มาเที่ยวงานวัดนอกจากจะได้บุญนะฮะก็ยังได้ของไปด้วย ได้เครื่องซักผ้าซัมซุงนะ โดยทางวัดศรีมิ่งมงคลวรารามโดยท่านพระครูวินัยธรนะครับ หรือโรงเตยฮะเป็นของใช้ในบ้านซึ่งมองเห็นคุณค่าของชาวบ้านนะฮะก็คือ ท่านพระครูมอบให้แล้วนะฮะ นิมนต์ครับ นิมนต์พระอาจารย์นะฮะกล่าวเกี่ยวกับงานสักนิดนะครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่านนะที่ได้มา ร่วมงานหรือมาชมงาน ประจำปีของวัดศรีมิ่งมงคลวารามประจำปี 2556 นะซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 7 ของการจัดงานประจำปี ก็ตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายวันนี้ก็ ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะในภาพรวมนะในภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งทั้งนี้ เพียงลำพังอาตมาภาพรูปเดียว ก็ไม่สามารถที่จะทำให้งานตรงนี้ ให้ดีหรือให้เรียบร้อยขึ้นได้ ก็ต้องอาศัย ท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะคณะสงฆ์ก็คือท่านพระประหลัดพิทักษ์อากาวันโนนะเจ้าวาดพร้อมและพระสงฆ์ทุกรูปนะก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันเต็มที่เต็มกำลัง แล้วก็ต้องขอพัฒนาขอบคุณ ปีนี้ก็คือพิเศษก็คือท่านนายอำเภอ นะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานให้ นะเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมา ขอโมทนาขอบคุณท่านนายกสมเจตสลุงอยู่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุง พร้อมจังเจ้าหน้าที่ ทุกคนนะของอบต.โคกสลุง ท่านสารวัตรสพต.โคกสลุงพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน เจ้าหน้าที่พอปร.ทุกท่านที่มาอำนวยความสะดวกมาดูแลความเรียบร้อย ขอโมทนาขอบคุณเจ้าภาพของขวัญทุกชิ้นทุกคนนะที่ได้บริจาคของขวัญมาร่วมงานในวันนี้ หรือในปีนี้นะก็ทราบว่าหมดนะทราบว่าหมด นะ ก็ขอโมทนาขอบคุณด้วยขอขอบคุณนะเจ้าภาพส่วนอื่นๆแม้จะไม่ได้มาร่วมงาน แต่เมื่อทางคณะกรรมการได้ไป เดิน เรียรายในภาษาเราคือเรียรายก็ได้ร่วมทำบุญมา ก็ขอโมทนาขอบคุณไปด้วยนะคณะแม่ครัวทุกท่านแล้วก็บริษัทต่างๆที่การสนับสนุน นะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะที่มาขายในโอกาสนี้ด้วย งั้นก็สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ จะกล่าวคงกล่าวไม่หมด นะ มีคนเขาบอกว่า วัดไกลนะวัดไกลหมายถึงก็อยู่ไกลเนี่ย แต่ถ้าใจมันอยู่ที่วัด ไกลที่ไหนก็ไปถึง นะเขาว่ากันนะ แต่ วัดใกล้ หมายถึงอยู่ใกล้ๆ แต่ถ้าใจห่างวัด ไปเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึง น่าคิดนะ งั้นท่านทั้งหลายนะ ท่านเป็นคนที่อยู่ใกล้ แล้วใจก็ใกล้วัด นั่นหมายถึงใกล้คุณงามความดีนะ